สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอหญ้าอีกคือเก่า มื้อนี้พ่อกอหญ้าพาพี่น้องมาเลาะเบิงสวนมันนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมา โอ้ย ตกอยู่เครื่องมือพี่น้อง ตกแห้งคักครับฝนฝนนี่ ฝนดีขนาดครับปีนี้ พาพี่น้องมาเลาะเบิงนะครับสวนแปลงมันสำปะหลัง พันพวงเพชรอีกหนึ่งแปลงของพ่อกอหญ้านะครับผม ตัวนี้มันได้ ได้จักเดือนละเดี๋ยวนับก่อนพี่น้อง มิถุนากรกฎาสิงหา กันยาอ่า สามเดือน เกือบสี่เดือนแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันนี่เห็นบ่พี่น้อง สูงลิบ สูงมากเลยครับสูงแห้ง ประมาณได้แล้วครับต้นได้ประมาณสองเมตรนะครับ โอ้ยหักสับ เนี่ยพี่น้อง สภาพทั้งไตรองมันก็จะประมาณประมาณนี้ เอ่อ มันอายุซ้ำนี่นะครับต้นเป็นจังซี่ พอก็หญ้าเดาว่า น่าจะขึ้นต้น <laughs> เอ่อจำเป็นนะครับจำเป็นอย่างแห้งนะครับ อันนี้พ่อก็หญ้าเว้าสู่ฟังนะครับว่าอันนี้ระยะร่องห่างของพ่อกอหญ้านี่เมตรห้าสิบนะครับจากระยะต้นฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าหม่องนี้นะครับ มันเป็นหม่องที่เฮาเอาขี้เลื่อยอ้อยนะครับมาดำลงไว้ เพื่อเฮาสิขนออกนะครับแล้วมันซึมลงไปในดินหลายนะครับมันที่มันซุ่มเป็นน้ำมันนะ มันก็เลยเฮ็ดให้หม่องนี้งามแห้งนะครับ ก็จำเป็นที่เฮาต้อง ต้นมันสวยแล้วเฮาก็ต้องมาอ่าใส่ปุ๋ยที่ลักษณะที่แบบว่าเป็นทรงระเบิดหัวนะครับ ก็คือศูนย์ ศูนย์ หก สิบนะครับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดอ่าเม็ดหรือว่าชนิดที่เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับมาฉีดลงโคนเหงาเลยนะครับตอนนี้ ฉีดลงไปในโคนเหงาเลยเพื่อเพื่อเบรกต้นมันนะครับ เพื่อเพื่อเบรกต้นมันบ่ให้มันบ่ให้มันเกิดอาการขึ้นต้นนะครับหรือว่าบาต้นบาใบนะครับ ก็เฮาเฮ็ดจังซี่ก็จะซอยได้หลายเติบนะครับ ก็บ่ได้ว่าอยากให้มันงามแห้งดอกพี่น้องแต่ว่ามัน มันถือหม่องกองมันนะครับกองขี้เลื่อยอ้อยนะครับ ขี้กากอ้อยนะมันก็เลยขึ้นสูงแห้งครับตรงบริเวณนี้ จุดใดที่กองไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เกือบเบิดนะครับ แต่ ก็จักสีเป็นยังไง เดี๋ยวเฮาจังคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่า มันสิขึ้นต้นหรือว่ามันจะได้หัวมันบอนะครับ เพราะก็อยากจะพยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงมือเก็บเกี่ยวนะครับแต่ช่วงนี้ช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับฝนยังตกอยู่เขาฉีดปุ๋ยฉีดหยังก็บ่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวพอฝนออกนี่นะครับเฮาก็ต้องไปเก็บกู้มันสำปะหลังที่เป็นมันขามปีนะครับเอ้ยมันขามแรงนะครับที่บ้านพ่อก็อยากเอิ้นว่ามันเดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็ยังกู้บ่แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกู้หมู่นั้นให้มันแล้วนะครับ แล้วก็ไล่ปลูกหมู่นั้นพอเก็บเกี่ยวข้าวน้ำมีหยังแล้วนะครับ หลังจากปีใหม่นะครับเราจะเริ่มทยอยขุดนะครับ มันชุดนี้นะครับ มันชุดที่ปลูกเดือนพฤษภานี่นะครับ ผม เพื่อ อ่า เพื่อเพื่อเพื่อได้ปลูกแต่หัวปีเก่าๆนะครับ ผม จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า ในร่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่พระเอกของงานพี่น้อง ใบด่างครับ <laughs> อ่ายับมานะครับ ยับมาอันนี้เป็น มันอีเหลืองหน่อยนะครับ เป็นด้วยกันนะครับนี่เห็นบ่เป็นต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะล่ามใส่หมูอีกบ่ <laughs> นี่ครับมันอีเหลืองหน่อยก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งสูงๆครับมันถ่วมหัว อืม จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าในในร่องมันกระสีแบบนี้นะครับก็ยังมีหญ้าอยู่เล็กน้อยนะพี่น้อง นี่ครับ เราจะเห็นร่องรอยการแตกของดินนะครับ เนี่ยพี่น้อง หลังจาก หลังจากที่มันผ่าน เอ่อ สามเดือนจังน้อยก็หอดสี่เดือนแล้วครับมันแปลง ก็เห็นร่องรอยแตกหลายอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว จังไดคลิปหน้าพ่อกอหญ้าสิมาคุยให้เบิ่งนะครับ ว่า มันได้หัวซำใดแล้วนะครับ มันสร้างหัวได้หลายซำใดแล้ว เพราะว่าเฮากำลังได้ฉีดปุ๋ยใส่ปุ๋ยเม็ดไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังฉีดอ่าปุ๋ย น้ำนะครับ ปุ๋ยทางใบฮอร์โมนทางใบที่เป็น อ่านักตัวท้ายนะครับศูนย์ ศูนย์ หกสิบไปแค่ สองรอบนะครับ ยังบ่ทันฉีดลงดินนะครับ พี่น้องชน ก็โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนคลิปหน้าเฮาจังมาเบิ่งอีกนะครับ ว่ามันสิ อัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ มันสำปะหลังปีนี้ราคาจะดีนะครับจะค่อนข้างดีนะครับเฮาก็ต้องดูแลกันจักหน่อยครับผม อ่ะคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปสักก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าครับเพาะกอหญ้าอีกคือเก่าขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อกอหญ้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ